ไม่ว่าเขาจะเป็นใครหรือมีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน เมื่ออยู่ในห้องผ่าตัดเขาก็เป็นแค่คนไข้ของฉันเท่านั้นเพราะเขาคือคนที่ฝากชีวิตไว้ในกำมือของฉันยังไง
เหรอครับ
แล้วคนเป็นหมอยังจะต้องการอะไรอย่างอื่น นอกไปจากผู้ป่วยอีกอย่างนั้นเหรอ ถ้ารักษาผู้ป่วยไม่หายก็เลิกเป็นหมอไปซะ ส่งเข้าห้องผ่าตัดเลย
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง